อแล้วก็สิติดตามกันและกันแล้วก็ดันเพชรลำเพลินไปด้วยกัน ดันเพชรล่าดันศิลปินทุกคน ของเพชรลำเพลินนะครับ ก็ดีใจอย่างหนึ่ง ที่นางเอกในดวงใจผมกลับมา น้อง น้องหยังครับ <laughs> สุวิมลนะครับ น้องกลับมา ที่แห่งงาม <laughs> นะครับศิลปินของเวทีมีแต่ผู้งามๆมีแต่ผู้เสียงดีนะครับเนาะ และอีกอย่างหนึ่งเด้อผมลงผมแล้ว น้องก็ยัง ถือว่าใหม่แล้วผมก็สิคอยอบรมลูกสาวผมอีกคนหนึ่งอยู่ น้องเอิญเนาะเดี๋ยวผมสิบอกว่าเดี๋ยวค่อยแนะนำเนาะเป็นโอกาสของลูกสาวแหละครับ อีกผู้หนึ่งที่เดินตามฝันผมก็สิบอกว่า ให้ตั้งใจเอา FC ฐาน FC ก็มีแล้ว มันเป็นโอกาสมันบ่ได้มีหลายโอกาสที่นี่เป็นโอกาสที่ เปิดทางของน้องเอิญที่ เปิดทางน้องเอิญเลยแหละครับน้องเอิญมาอยู่เพชรลำเพลินผมว่ามันเป็นการที่เปิดทางน้องเอิญขึ้นทะยานสู่ นางเอก ระดับ ต้นๆนะครับได้ นะครับก็อย่าฟ้าวไว้ว่าน้องให้กำลังใจน้องเลยนะครับด้วยครับสำหรับน้องเอิญ ครับ น้องเอิญมาอยู่ดาวไกลหน่อยแล้วนะครับผมดาวไกลหน่อยแล้วนะครับ พี่น้อง โอเคครับพี่น้อง พี่น้องเห็นว่าจั่งใดก็ว่าจั่งซั้นเด้อครับพี่น้องบอกว่าให้ไปวันเปิดฤดูกาลด้วยครับโจโจ้ โอเคครับโอเควันเปิดฤดูกาลเดี๋ยวผมไปแน่นอนครับเดี๋ยวไปเกาะติดขอบสนาม เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา โทรศัพท์เครื่องใหม่ตัว Samsung A73 ที่เป็นกล้องใสๆกล้องดีๆกว่านี้ ไปเกาะติดสถานการณ์เลยครับ ผมเหลืออีกนิดนึงนะครับผม เก็บเงินอีกนิดนึงผมจะไปใช้ A73 เพื่อพี่น้องเพื่อผลงาน ให้ไปได้ ชัดหุ่งแจ่มแจ้งเห็นแจ้งๆกล้องดีๆนะครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับเด้อเรื่องใดก็ฝากช่องผม ไว้นะครับแล้วก็ ไปกดผู้ใดท่านได้กดติดตาม เพจเพชรลำเพลินผู้ใดท่านได้กดติดตาม ช่องหมอลำเพชรลำเพลินก็ไปกดติดตามนำเด้อครับเด้อเอาล่ะครับ พี่น้องอยู่ไสครับมีผู้ใดแน่น้อเนาะเข้ามานี่ ครับ ก่อนเปิดฤดูกาลไปอีกรอบหนึ่งโอเคครับ ไปเบิ่งข่อยบ่ข้ามหัวเจ้าจักโอ้ขอบคุณครับ มีโฆษณามาแล้วบ่ครับ <laughs> แต่มันก็ยังเหลือรอบคนชมครับ ครับผม เหลือรอบ เหลือชั่วโมงครับ พี่น้องต้องปั่นชั่วโมงให้ซอยผมเด้อแต่ละคลิปนะครับต้องปั่นชั่วโมงซอยผม ผมจะขอบคุณหลายๆครับ โอเคครับพี่น้อง FC เพชรลำเพลินพี่น้อง FC น้องเป็ดน้อยนะครับ ปีนี้เพชรลำเพลินเวทีสวยมาก เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเอาเวทีมาให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องไปติดตามเบิ่งหน้าเพจเพชรลำเพลินพี่น้องเวทีงามงามเนาะครับเนาะFC รุ่นเก่าๆที่อยู่รุ่นบุกเบิกอะดีใจที่กลับมาเจอกันอีกรอบหลายๆอย่างก็สิ่งเก่าๆที่มันหลายๆอย่างก็เก็บแต่สิ่งดีๆมาเท่านั้นแหละครับพี่น้องเนาะมาช่วยกันหนุนใหม่ครับบ่มีไผที่บ่เคยมีอดีตนะครับแต่อย่าไปเว้าถึงอดีตให้เว้าถึงเรื่องปัจจุบันนะครับโอเคนะครับเนาะเอ้าสำหรับมื้อนี้จักนาทีละ17นาทีแล้วบ่เขาให้โดนปานใดพี่น้องผมก็บ่รู้ว่านั่นเท่าใดแต่17นาทีก็ตกมาพอควรอยู่เนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็กดไลก์กดแชร์นะครับและกดติดตามนำเด้อกับขันบักหลาน้อยผู้นี้สัญญาพี่น้องอยากให้เฮ็ดหยังพี่น้องก็แนะนำมาเลยครับเด้อนะครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณสวัสดีครับ